สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยแน่เล่าน้ำครับผม ผมโน่ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับวันนี้เราจะมาคั่วกลิ้งครับ นี่ พริกคั่วกลิ้ง นะจะก็มีหมู มีพริกไทยอ่อน ครับผม มีไบมะกูด มีข่าเอาเอามาหั่นก่อน หั่นไบมะกูดกับข่าก่อนครับหั่นเป็นเส้นเป็นเส้นครับ พริกไทยอ่อนครับหั่นก่อน ข่าครับข่า หั่นข่าซะก่อนให้มันรสจืดจาด ไปผัดได้บัดนี้ ต่อมาครับน้ำมันเทลงไป พริกแกงเทลงไปครับผม อ้าวเทลงไปครับ หมูครับ ต่อมาครับ น้ำปลาเทลงไป ชูรสเทลงไป น้ำตาลนิดนึง รสดีนิดนึงครับผม ผัดต่อ ขึ้นก็ขึ้นก็ได้จ้ะ โอ้ยโอ้ยชุนชุนขึ้นเครื่อง ชิมมาก่อน เสร็จแล้วครับ คั่วกลิ้ง คั่วกลิ้งหมูราดข้าวครับ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพี่น้องพ้อกันอีกคลิปหน้าสวัสดีครับ